สวัสดีครับพบกับช่องลุงมนสายเฮงอีกครั้งนะครับ
พี่นัทบอกว่าให้ พี่นัดแล้วลงบัญชีไปแล้ว
นี่ลุงมนบุกถึงบ้านเลยนะครับ เอาลอตเตอรี่มาให้นะครับผม จาก FC ของพี่เล็กนะครับ พี่เล็ก บางพีนะครับ ฝากไว้หลายวันแล้วลุงมาก็ไม่เจอลุงพลนะครับ นี่นะ
ไม่ใช่หรอกลุงมนกลับก่อน
น่าจะมีส่วน เฮ้ย พูดอย่างนี้ไม่ได้เดี๋ยวเมียก็ถามว่าไปไหนมา นี่นะครับ
ถ้าลุงเมื่อกี้เนี่ย
ตีพุงฉัน
ได้ไป500รู้ไม่แบ่ง500
นะคะ
เดี๋ยว
ได้แบ่ง500เนี่ย
ฮะ
ได้แบ่ง500เนี่ย
สักครู่
นี้เลยใช่ไหม
อ้าวนี่นะครับผม
มานะแอร์ทำใหม่ทำข้างใหม่
ก็ไอของเมื่อวานนี่แหละ
แต่ก่อนมันเป็นสีดำ
จากพี่เล็กบางพีครับผม
ถูกแล้วถูกแล้ว
รู้ไหมเมื่อจะบาท
แต่ก่อนหน้า
ฮะ
เมื่อจะบาท
จอมันจะเป็น
1350
เลขไหนให้ซูมให้ดูไงให้ดูด้วย
เอาป้าแตนมารับก็ได้
ยังเนี่ย
FC เอาให้
เอา
FC ให้
มา
ที่หายไปซื้อบ่
บ้า
บอ
ตกใจเบิร์ด
เฝ้าเฝ้าเอ้ย
FC ยังว่าเขาซื้อเลขหลายอยู่ ตกใจเบิร์ด
อันนี้เอาให้ อันนี้เอาให้
52ได้อยู่บ่นะอยู่ทหาร
ครบเป็นบ่ ครบเลย
052ได้หมดนั้นนะ รับลอตเตอรี่แล้วเป็นเศรษฐี24 ล้านงวดนี้นะคะ
นั่งตะหมอบต่อขาไอเด้มาถาม
รับเงินล้านเนาะป้าแตนเนาะ
ไอ้คันเขามาถามนั่งตะหมอบต่อขาไปหันไปทางอื่น
จักหน่อยก่อน
จักหน่อยทุกมุมก่อน
รุ่นโดนสิได้เข้าห้องแอร์เนาะ
โดนจังได้เขา
อันนี้ฝากให้พี่สมเกียรติ
อ๋อให้ทำเกียร์เนี่ย
จาก พี่เล็กบางพี
อ๋อ
คนเดิมเจ้าเก่าเจ้าเดิม
พี่เล็กบางพีฝากให้นายสมเกียรติ
แล้วนี่ อันนี้ของลุงพล
อันนี้ของลุงพลป้าแตนเอา
ครับแล้วก็นี่ของพี่ธิดารัตน์
ยังไม่ของ
อันนี้พี่จิรารัตน์อันนี้ใครคะ
จากพระรามสามให้ป้าแตนกับลุงพล
ให้ป้าแตนกับลุงพลโอเคค่ะ
ครับผม
เศรษฐีเศรษฐี
โอ้ถึงแน่นะสาธุ
อันนี้เอาไว้ก่อน
24 ล้าน
ไม่ยังมัน
อันนี้
24 ล้าน
หลายงวดแล้ว
45 ที่อยากได้วันนั้น
จักใบสิบ่ถึงเนี่ยบ่จักใบ
ลุง มา45 มาให้ลุง
มาเอาเลย 45 45
ลุง
ก็ 945กับ745
945 745
845ได้ป่ะนี่
845 บุมี่
ไม่มี 88ไม่มีเหรอลุงมน
อ่ะก็ไปหาแต่แดงบ่มีเนาะมันมี
88หมดแล้ว
เอามาเบิ่งหน่อยเลขงาม
ปาดขนาดในห้องแอร์
โอ้ยงามเฮ้ยงามงาม
เหงื่อแตกเลย
งามคัก
เราตัดไปที่ลุงพล
เอามันยังเราโทษทับหัวแบบนี้อ้าว
นี่บุกถึงบ้านเลยนะครับ
เอาหาวรับโชค
อันนี้ก็ยังไม่ขอบคุณ FC
เลขงาม
เอาลืมเลยเห็นไหมนะเอาเดี๋ยวแป๊บหนึ่ง
เลย
โอ้จะคือซูมเราใกล้แต่ละ
จังหวะมือกับสันเข้าห้องแอร์กับสันอ่ะ
เห็นหัวซิวคนบอก ขอบคุณค่ะขอบคุณ FC ใจดีทุกคนทุกท่านเลยนะคะพี่อะไรนะพี่เล็กบางพีใช่ไหม
พี่ เล็กบางพีพี่เล็กบางพีครับผม
ที่ให้รางวัลนะคะทนายสมเกียรติแล้วก็ลุงพลป้าแตนนะคะก็ขอบคุณมากๆค่ะขอให้ป้าโชคดีโชคดีค่ะแล้วก็ขอ
ครับ แล้วก็ข
ป้าหน่อย
องพี่ธิดารัตน์ด้วย
ขอให้พี่ธิดารัตน์นะคะแล้วก็พี่อนนาบางพีเมื่อกี้นั่นลืมแล้ว
พี่เล็ก
พี่เล็กบางพีแล้วก็
นี่มีชื่ออยู่
มีชื่ออยู่
เออ
พี่เล็กบางพีแล้วก็คุณธิดารัตน์นะคะ มีสุขภาพร่างกายแข็งแรงนะคะ แล้วก็ร่ำรวยร่ำรวยเฮงๆปังๆนะคะ
แจ็คไป
ขอให้โชคดีโชคดีค่ะ ขอบคุณมากๆค่ะ ขอบคุณหลาย
เอาเขาไปเสื่องแล้วคนเสื่องแล้วป้าแตน
เอาไปแล้ว
ป้าแตนลุงพลเอาไปแล้วนะ
ๆ
เพิ่นสิเอาไปนับ
เดี๋ยวจะไปก็จะไม่จะแปลกอะไร มันออกมา
เอาไปซ่อนแล้ว
มันออกมาก็อยู่กับป้าเนี่ยตัง
อันสิบ่ได้อันเก็บ
ไม่ออกมา
นี่นะครับพี่เล็กลุงก็มอบให้ถึงมือแล้วนะครับ แล้วก็พี่รัตอย่างก็
เล็กบาง
ท่านพี่เล็กบางทีแล้ว
ตัวเองก็ได้ไหมพี่ธิดารัตน์พี่เล็กอะจำได้ แล้วพี่ธิดารัตน์นะครับ ลุงก็จัดการมอบให้เรียบร้อยแล้วนะครับ
ขอบคุณ
ก็รอลุ้นเนาะ
จ้ะรอลุ้น
หวังว่าคงจะเป็นรางวัลที่หนึ่งสักรอบ
ขอได้ไหม
สักครั้ง
งวดเมื่อกี้ก็ถูกรางวัลที่สี่อยู่นะสี่ใบ
FC ก็ให้เยอะมากเลยนะ
4 คูณ 4 4 คูณ 4
แสนกว่า
4 4
มันถูกเหรอ
FC
บอก
พี่ลิซ่าแพลว
อืม
พี่ลิซ่าแพลวครับ
ลอตเตอรี่เดี๋ยวนี้มันก็เห็นเป็นสามมิติเนาะ
มิติยังไง
มิติจังได
นี่
นักยี่บอกลุงพลนะ
นี่ตัวหนังสือที่ลอยขึ้นมาตัวนี้ยุงล่างมัน
อ๋อสามมิติ
ดูดีๆได้เนี่ยเห็นไหม
เมนบอก
เออเนี่ยชุดงวดมันลอยขึ้นมา แต่ตัวเลขตัวนี้มันอยู่ข้างล่าง
และตัวสีส้มๆนะบ่ครับ
เออดูดินี่มันเป็นสามมิติด้วยนะ
เจ้าเราช่างสังเกต
ต้อง ต้องคนบรรลุเท่านั้นจังสิเข้าใจ
นี่จะมองดูดีมันอยู่คนละชั้นได้
เออเห็นไหมสามมิตินะ
เอาดูดิ
พี่หนึ่งงงแล้วเนี่ย
ขอบคุณครับขอบคุณครับ
ดูกับป้าไม่ได้คนตั้งเยอะตั้งแยะให้พี่เน่งคนเดียว
ป้าหนัก
ไม่ให้ดูมันเป็นภาพ
ไม่หรอกไม่ใช่อะไร
เอาทอนหรือยังเงินน่ะ
ก็กลัวจับไป
ยังเดี๋ยวแป๊บหนึ่ง
ทอนนะครับต้องทอนนะครับ
โอ้ยอาศัยลูกชุนมุนอยู่อ่ะเออ
สิเราสิเอาไปเลยละติลุง
ลืมทอนเงิน
เล่นใหม่หายไปไหน
อ๋อเอาไว้ก่อน
อ๋อเอาไว้ถ่ายวินาทีสำคัญ
ใช่ใช่ใช่
เมย์เริ่มง่วงแล้ว
นับนะนับ500
เอาไม่ใช่ให้
นับก่อน500มันอย่างพันหนึ่งมันแห่งมีสำนัน
แล้วตื่นมาเบิ่งหน่อยตั้งแต่เช้า
เอาได้ก็เอาโลด
โฆษณาให้ช่องช่างพงไอเดียชาแนลและ
โอเคลุงเก็บไว้ให้ด้วยนะ
ด้วยนะคะสวัสดี
FC ให้ของคุณ
เงินทั้งนั้นหนักไหมลุง
ของนายสมเกียรติด้วย
ปุ๊บปุ๊บปุ๊บรอบนี้แหละนั่นแหละรางวัลจะได้เป็นของลุง
เราอาจจะได้ซื้อตู้เงินสด yes ด้วยรางวัลที่หนึ่ง
นี่รถตู้ป่ะ
ตอนนี้
เอากี่ล้าน
ตอนนี้มันรออยู่หน้าบ้านแล้วรางวัลที่หนึ่ง
24 ล้าน
ยังไม่เข้ากระเป๋าเหรอรางวัลที่หนึ่งอ่ะ
เข้าไปแล้วเอาไปยัดเข้ากระเป๋า
เข้ากระเป๋าแล้วสิอย่าบอกว่ารอ
เข้าแล้ว
หลุดซิปไปพร้อม
เออ
หลุดซิป
บอกว่าอยู่ในบ้าน
จวดเออเน็กตีนไปพร้อม
เอายางมาจุกไว้
เอานี่หนังใหญ่
ลุงพลไม่ค่อยรับโทรศัพท์
โทรศัพท์พันร้อยฝ่าอยู่ติ
นี่นะครับก็คือบรรยากาศมอบโชคนะครับ เมื่อกี้ก็มีเซลล์เข้ามาเนอกจะเอาเรื่องรถ ทีนี้ลุงมนก็เลยเข้าประกบเลย เอารางวัลมาให้ก่อนเลย
ประกบเซลล์ผมประกบไผ
ไม่ประกบนี่แหละก็คือเมื่อกี้เขาเอารถมาให้ใช่ไหมมันขาดเงินเราก็ต้องเอารางวัลที่หนึ่งมาให้ใช่
โอ้โหสุดยอดมาก
มันต้องเป็นลักษณะอย่างนี้ครับผม
อ่ะตอน
เหงื่อออกล้วนๆสิได้เข้ามาเทีนึง
ออกอย่างนี้บอก
ล้วนๆสิได้เข้ามาเหงื่อตกเลย
ตอนออกยังบอกเลยคือความมั่นใจเขาหลาย
แม่น
ยังมันออกมาแล้วให้จำโปมอยู่นะ
เอาซื้อปั๊บเนี่ยก็ห้วยผู้ใดเว้านั่งบ่อยากเว้าเด้
แต่ก่อนซื้อ
เพราะว่าเงินล้านมันเป็นของ
มันออกแล้วเอ้ยซื้ออยู่สองใบนึง
เช้ามันจะวุ่นวายหน่อย
จริงๆ FC ก็ให้ตลอด
สายๆก็ว่าวุ่น
ว่าวุ่น
เนี่ยมื้อแรงเด้อบัดนี้
เนี่ยมือแรงเหงาหงวย
ห้วยบ่แม่นมื้อแรงก็คือเก่า
ของหนูของหนู
นักตึ๊บตึ๊บ
เพิ่นหนักตึบๆเงิน24 ล้านแหม
FC เอาให้เด้อเด้อ FC ก็ให้มาหลายรอบนะอย่างพี่แอนก็ให้เท่าไหร่ละ45ใบมาให้ลุง
ใช่ เดือนนี้แหละเป็นเดือนของพี่
อีก
แล้วลุงได้ 85 845หรือยัง
ได้แล้วแล้วลุงเอาไปซ่อนแล้ว45น่ะเอาไปเสื่องไว้เลย
อ๋อ
ใช่
สี่ห้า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 
ก็ตอนแรกๆ FC ก็ถามมาเยอะอยู่ แต่ทีนี้ก็เราล็อกไว้แล้วไง เราก็เลยบอกว่าหมดแล้ว
หมดแล้ว
แต่79 97ก็ยังอยู่ก็ยังเก็บไว้อยู่ไปสนใจก็ออกไปข้างนอกก็ได้
โอเค
ไม่ครบกันเหรอ
ยังผมเหลืออีก30วิ
30วิ
แล้ว
เสนั่งรับเห็นเบิ้งอยู่จังหน่อยมันจะนั่งรับเลยเนี่ย
แก้วบกแก้วบอกน่ะคือเจ้าสิ
เพิ่นบอกว่าเซลเพิ่นบอกว่า
เออ
ไม่ตกใจเซลบอกว่า
เดี๋ยวได้มัน
อีก2 วันว่างั้น2 วันเอาแล้ว
เดี๋ยวแจวบอง
บัญชีจะปิวมองเอานะ
มุตวารถป้ายแดงรถป้ายแดง4ประตูหัน28
บอก
อุ้ยพี่มานะเปิดเบิ่งเสยแล้วอู้งามแท้เพิ่นบ่ล็อกรถแหม
บ่
เอาไปลูกไปทายโลด
ตกลงตกลงรถตู้มันบ่
คุณใจว่ายังผิด
ฮะ
คุณใจว่ายังผิดบ่เมื่อกี้นี่
ก็หูอยู่ตัดออกซะเด้อ
เอายากันละเมอกัน
ยังไงยัง
นะครับ คลิปนี้ก็แค่นี้ก่อนนะครับ ขอบคุณลุงพลป้าแตนนะครับ ขอบคุณ FC นะครับที่
อีกเนาะ
มีความกรุณานะครับ มอบลอตเตอรี่ให้ลุงพลป้าแตนนะครับ ขอบคุณมากนะครับ โชคดีและสวัสดีครับ โชคดีไม่มีหนี้
ไปแล้วไปแล้ว